นะครับก็เลยคิดว่าอันนี้มันคงเป็นบ้านของเราแล้ว นะครับ ก็เลยตกลงซื้อณวันนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมต้องขอขอบคุณน้องผมด้วยถ้าเกิดไม่มีน้องผมวันนั้นที่ให้มาบอกว่าเฮ้ยมาดูแปงมาดูบ้านสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องปุ๋มฮะน้องปุ๋มน้องน้องคนนี้ฮะน้องคนนี้ฮะ ถ้าไม่มีน้องสาวคนนี้นะฮะก็ก็ก็ไม่มีบ้านหลังนี้ฮะ นะครับคือมาบอกว่าเออแปงมาดูโอเคหลังบ้านของเราแล้ว นะครับก็เป็นแล้วก็อันสุดท้ายก็คือผม เกิดวันที่สิบสี่นะปีหนึ่งสี่ แล้วก็นี่หนึ่งสี่ก็เลยโอเคบ้านหลังนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มานะฮะว่าทำไม แปงต้องมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วบังเอิญพ่อคุณพ่ออยู่ที่ ราชพฤกษ์นะครับก็ถนนเลยไปอีกซอยหนึ่งหมู่บ้านสัมมากรนะครับ ก็เลยโอเคเลยนะตรงนี้นะครับวันนี้ แปงรู้สึก ดีใจมากครับเพราะว่า เออตอนแรกกะจะจัดวันอาทิตย์ กลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะมากันไม่มากนะครับ แต่ก็เกรงใจคนข้างๆเหมือนกันเฮ้ยเอาเอาเป็นวันจันทร์นี่แหละแล้วก็เป็นวันเกิดเราด้วยนะฮะก็กะคิดว่าเออคนคงเชิญเฉพาะคนที่สนิทจริงๆนะฮะแต่เผอิญว่าเนี่ยครับ วันจันทร์ฮะโต๊ะไม่มีนั่งฮะ มากันเต็มไปหมดเลยครับซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆนะครับเป็นสนิทกันจริงๆนะครับเป็นเป็นญาติพี่น้องที่สนิทกันจริงๆนะครับที่ที่มาณวันนี้นะครับแปงรู้สึกดีใจมากครับ ครับ แล้วนะครับแปงขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ Unity นะฮะ Unity มากันหมดเลยนะฮะเพื่อนๆ Unity นะครับทีมงานซาวของ Workpoint นะฮะที่มาช่วย นะครับ แล้วก็ทีมงานของผมนะครับทีมงานนักดนตรีที่มาช่วยกันนะครับของของตุ้นนะฮะพี่ชายครับพี่ชายไก่ฮะพี่ไทยแฟนนะฮะ นี่ครับ ครับ กับวงดนตรีนะฮะที่ที่ได้รับฟังเมื่อกี้นะครับสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ ครับ นะครับ
เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน อวยพรวันเกิดให้ ท่านเจ้าของบ้านหน่อยคุณแปง แล้วหันไปก่อนเขาจะเซอร์พงเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์เลย อ่ะช่วยกันแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่าวันนี้วันเกิดพี่แปงนะคะ ก็ให้พ่ออวยพรจะเหมาะกว่า
น้ำตาจะไหล วันนี้พ่อมีความ ดีใจมาก ก็ขอให้ลูกมีความสุข คิดสิ่งใดสม